หายละ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เจอกับช่างแม็กครับ วันนี้จะนำเสนอแนวทางการตรวจเช็คซ่อม มอเตอร์นะครับของมิตซูนะครับ ดี ซี นะครับอ่าเนี่ยเป็นเบอร์นี้ฮะ RC ศูนย์ เจ ห้าหก ขีด เอ เอฟ นะครับเดี๋ยวช่างแม็กจะลองดูว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับเพราะว่าตอนนี้จะเป็นหมุนซ้ายนะครับหมุนซ้ายเนี่ยตามลูกศรนะครับ เป็นนี่นะครับ แปด พี ห้าสิบหก วัตต์อ่าเป็น ดี ซี สามร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ เป็นมอเตอร์ ดี ซี นะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ จากที่การเช็คมาก็ <coughs> หลายตังค์ครับหลายตังค์ราคาหนักอยู่ ครับ แรกก็นี่ก็จะมีช่างด้วยกันนะครับ บริจาคมานะครับ ว่าเออลองซ่อมดูซิมันซ่อมได้ไหมอะไรเงี้ยครับเขาก็ถอดมาให้ ช่างแมวก็โชคดีไปนะครับไม่ต้องไปถอดนะครับ ถ้าถอดก็ง่ายๆครับค้อนป๊อกออก
ทุบออกเลยเหรอ
เอ้าก็อย่างนี้อีกแล้วช่างเมย์ค้อนหน่อย ขอค้อนหน่อยขอค้อนหน่อย เดี๋ยวช่างแมวจะเอาออกให้ดูแล้วกันครับ ว่าแนวทางการเอาออกเขา ยังไงก็คือการที่จะเปลี่ยนลูกปืนนะครับ ง่ายๆขอค้อนหน่อย เดี๋ยวรอช่างค้อนนิดนึงระหว่างนี้วัดรอดูก่อนแล้วกันครับ ตามหลักแล้วตัว ที่เคยเช็คมานะครับ จากมอเตอร์นะครับ ตัวเนี้ยสายแดงสายดำวัดต้องมีโอห์มนะครับ อ่ะช่างแมววัดดูอีกทีนะครับ ให้เป็นทีตั้ง หนึ่ง เค แล้วกัน ยังไงมันต้องวงจรต้องต่อถึงกันนะครับ
ดำแดงต้องขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ อืมตั้ง
นี่ไม่ขึ้น
หนึ่งเค ไม่ขึ้นนะครับอ่ะลอง สิบ เค อ่ะขึ้นสูง
สูงนี่หมายความว่าอะไร
อ่ะอันนี้ อ๋อขึ้นมือช่างแมว
นิ้วมือ
ขึ้นมือช่างแมวไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นไม่ขึ้น มิเตอร์เราเหลามาดีอ่ะเดี๋ยวดูตัวนี้ ดูตัวนี้ก่อนขึ้นไหม อ่ะตัวนี้ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ
นี่ก็เหมือนกัน
อ่า นะครับ แดงดำไม่ขึ้นนะครับ ลองสามเส้นนี้สิน้ำเงินเหลืองขาวนะครับ
ขึ้น
อ่าไอ้นี่ขาวเหลืองขึ้นนะครับตั้ง สิบ เค นะครับ อืม ขึ้นตัวนี้ เหลืองขาว ขึ้นนะครับ อ่าขาวน้ำเงิน ก็นี่อ๋ออันนี้ไม่ขึ้นทั้งสาม อันนี้ขึ้นสามอยู่นะครับขึ้นสามอยู่ นี่ จะมาตั้ง สิบ เค วัดนะครับ แสดงว่าตัวนี้อาจจะดีอยู่นะครับ แต่ตอนนี้จะมีปัญหาไอ้สีน้ำเงินด้วยนะครับ
โชค
ไม่แน่ใจอ่ะ
ไปโชคไปทางไหน
เอาเขาขึ้นนี่ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นนะ
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่ ไม่แน่ใจเป็นออฟไอเป็น
เดามั่วเลย
รีเซนเซอร์หรือเปล่า นะครับที่อยู่ด้านใน อ่ะ ร้อนมาแล้ว ลองครับนี่ครับ บางคนเขาก็ช่างเขาถอดแกนไว้นะครับ อืมต่อง่ายๆอ่านี่ครับแค่นี้ละ
เอาละ มันเปลี่ยนลูกปืนโคตรง่ายเลย
อืมครับนี่จะเป็น ดูแกนครับนี่ เป็นแม่เหล็กนะครับนี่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  โอ้เอาไปทำนั่นเลยเลยเนี่ยท่านโน
ทำไม
อ้าว แม่เหล็กพลังงานไฟฟ้าไงเนี่ย
เหรอ
หมุนปั่นไงกดพันขดลวดด้านนอกไง อ๋อ เป็นแม่เหล็กนะครับล้อม ล้อมเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ไม่น่าเก็บไว้นะครับ
มันเป็นแม่เหล็ก
นี่ก็ติดกาวอ่ะเนี่ย นี่เป็นติดกาวนะครับแม่เหล็ก ขั้วเหนือขั้วใต้ขั้วเหนือขั้วใต้นะครับสลับกัน ง่ายๆเลยนะครับ อ่าตัวไหนของใหม่ อืมก็ถ้าเราเปลี่ยนได้ก็คือลูกปืนนะครับถ้าลูกปืนเสีย ก็เปลี่ยนง่ายๆเลยครับเนี่ยสบายสบายเลยเนี่ยแต่ต้องระวังใช้ตัวดูดต้องระวังโดนแม่เหล็กแตก บินนะครับ อ่ะง่ายไหมช่างโน
ง่าย
ง่ายนะครับ
เดี๋ยวเราไปทำบ้าง
นี่ เอาตัวไหนตัวใหม่อาจจะลืมตัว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  ตัวไหนตัวหน้า เอาตัวหลังนะครับตัวหลังตัวหลังจะมีนี่ประคองลูกปืนนะครับ อืมนี่อยู่ประมาณนี้นะครับ อืม เปลี่ยนลูกปืนถ้าจะง่ายนะง่ายง่าย อืมตัวนี้ ปั๊บอันนี้ครับ อ๋อผิดด้านผิดด้านโทษที ด้านนะครับผิดด้าน ด้านนะครับ ตัวนี้เป็นด้านหน้า โดดดีด้วยแม่เหล็กระวังเหล็กเข้า
วุบเข้าไปเลย
โอ้โดดปึ้งเลยนะครับโดดปึ้งเลย
ว่าแล้วทำไมมันเปิดเปิด
เอ๊ะเมื่อกี้ใส่ด้านหน้านี่ใช่ป่ะ เดี๋ยวนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ดันด้านหน้านะครับด้านหน้า อ่า ดูดแรงอยู่นะครับระวังโดนมือนะครับ อืม แล้วก็ใส่ อืมง่ายๆฮะกดเข้าไปเองฮะโน
อืม
แค่กดเข้าไปนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ การเปลี่ยนลูกปืนของรุ่นนี้ง่ายมากนะครับเดิน
ดีนะ
ดีแล้ว
อ้าว อืม
ง่ายไหม
ใช่
ถ้าเปลี่ยนลูกปืนเองนะครับถ้าเกิดลูกปืนเสีย ถ้าคอยวงจรไม่เสียนะครับง่ายมากยิ่งกว่า ง่ายกว่าเปลี่ยนบูชพัดลมอะไรอีก
อืม
พัดลมยากทำยากกว่านี้นะนี่พัดลม แอร์ ดี ซี ง่ายมากของมิตซูรุ่นนี้โอ้โหกินกลมๆเลย
นั่นไง นั่นไง
ง่ายเกินไปไหมนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาครับตอนนี้เรา เอ่อ พี่เขาบอกว่าซ่อมไม่ได้นะแต่ช่างแมวจะลองซ่อมดูแล้วกัน มันต้องผ่า
ช่างแมวทำมาหลายลูกแล้ว
นี่ ไม่เคย
เอาแล้วเว้ย
โอ้โห นี่รุ่นใหม่ท่าน อันนั้นมันรุ่นเก่า นี่ ก็คือทางมิตซูก็ทางญี่ปุ่นก็คงคิดว่าไทยซ่อมไม่ได้แน่นอนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าผ่าเจอตำแหน่งที่ต้องการซ่อมครับ ก็สามารถซ่อมได้นะครับ แต่ถามช่างแมวแล้ว คือต้องผ่าให้ตรงตำแหน่งที่ เขาฝัง น่าจะมีพวกเทอร์โมฟิวส์อะครับ ยังไงเขาต้องใส่ฟิวส์ไว้อยู่แล้วนะครับ เราต้องผ่าให้ตรงจุดที่ ต้องการนะครับ หาให้เจอว่าเขาฝังไว้ตำแหน่งไหน ก็ตัวต่อไปก็ผ่าตรงจุดนั้น จุดนั้นแล้วก็ทา กาวอีพ็อกซี่เอานะครับ ในการประมาณนี้ ในการที่จะซ่อมมอเตอร์ ดี ซี ของทุกรุ่นนั่นแหละครับ มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่เขาจะไม่ใส่ตัวป้องกันวงจรเสียหายนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ยังไงต้องใส่มานะครับ แต่อันนี้เขาหลอมมาเลยนะครับ
เราต้องหา
เรา ช่างแมวช่างแมวก็จะเป็น ฝ่ายบุกเบิกแล้วกันนะครับ <laughs> ว่าเขาอยู่ตำแหน่งไหน
ตัดขดลวดขาดอ่ะ
เอาขาดก็ขาดไปครับ ก็ต้องยอมเสียสละหนึ่งตัวท่าน
อ่ะ
เออ นี่เขาก็เสียสละมาให้นะครับ
แต่ละรุ่นตำแหน่งไม่เหมือนกันนะ
อ่าใช่ใช่ใช่รุ่นนี้ก็
เราไม่รู้ข้างในตัวนี้เป็นยังไง
อืม ไม่รู้โครงสร้างนะครับ เดี๋ยวหาดูก่อนนะฮะ เดือดอันเล็กแล้วนี่แหละ ช่างเมย์ไขควงแบนช่างเมย์น่ะที่ตอกได้ ช่างแมวก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนเหมือนกันนะครับ ต้องเอาตัวนี้เป็นต้นแบบนะครับ โปรแกรมเครื่องซักผ้าเรายังผ่าซ่อมได้ นะครับ
อืม
มอเตอร์ตัวหลายตังค์แล้วก็ ก็น่าจะผ่าได้นะครับ
วันนี้ผ่ามอเตอร์ให้ดูเลย
อืม ยังไงมันต้องติดแกนเหล็กก่อนอยู่แล้ว
อ่ะ
ต้องมีเหล็กล้อมรอบอยู่
ไม่รู้ว่าเป็นไงไม่เคยเห็นข้างใน
อ่า พอจะ
เดาไปก่อน
ผ่าดูโครงสร้างก่อนนะ
ผมก็เดาเอาว่าอะไรข้างใน
อืม มันต้อง สุ่มแล้วนะครับ อยากรู้เราต้องผ่าดูนะครับ ถ้าไม่มีใครผ่า มันก็จะไม่มีการซ่อมเกิดขึ้นนะครับ
ฟิว
กี่ทีแล้วยังโน
เก้าแล้ว เอาสิบพอดีเลยหรือว่าจะเอาเกินเกินหน่อยได้
เกินหน่อยก็ได้ ไม่รู้ฝังไว้ตรงไหนด้วยนะ ต้องขาวอ่ะ สุ่มหานะครับ นี่ โครงแบน
ออกแล้ว
อืม ดูสิเป็นไง ไม่เป็นคล้ายติด ติดกาวอีพ็อกซี่ไว้นะฮะ
หลอมมันเลยนะ
อืมหล่อมาเลยกะไม่ให้ซ่อมนะครับ เราก็พยายามจะซ่อมนะครับเนี่ย โนบอกกินยากแน่นอนงานนี้ อยากรู้โครงสร้าง ต้องมีชั้นนอกชั้นในนะครับ ช่างช่างเมย์วานจับหน่อยใช่ไหม
ไอ้เมม เห็นแล้วไม่มาช่วย
วานจับช่วยหน่อยจับ
นั่งมองเลย นั่นแหละ
อ่า โอเค มีอะไรเอ่ย ลูกทองแดงวะตรงนี้
เจอเลย
อืม นี่เจอช่างโนเลย มาแกะดูโครงสร้าง มาต้องรื้อดูนะครับต้องทุบดูอ่ะ นี่ตรงนี้ขดลวดหนึ่งเส้นนะครับ
โอ้โหนี่แม่ง
ก็ อ่ะจับไว้ก่อน
ยิ่งยาแบบนี้เลยติดนึบเลย
อือหือ การให้ซ่อมจริงนะครับ อันนี้เป็นปิ้นวงจรแน่นอนเลย อื้อหือ
อืมหลอมแบบนี้
หล่อมาแบบ ได้ตัวเลยนะครับ นึกว่าจะ ผ่านี่ออกแล้วก็
อืมเห็นข้างในเลย
แยกยวงออกเนาะไม่ได้นะฮะมันอีบ็อกซี่
มันเล่นเทเละอย่างนี้ ติดหมดเลย
เทเป็นอีบ็อกซี่มาเลยนะครับ อ่ะ เมย์จับ ซ่อมได้ก็เปลี่ยนลูกปืนไง เนี่ย
ลวดขาดข้างในก็
อืมเทอร์โมฟิวขาดก็จบแล้ว เดี๋ยวมันจะต่อตรงได้สายสามเส้นนี้เดี๋ยวแกะดูกัน อาจจะไม่ต้องผ่าก็ได้ อ่าครับ เขาอุตส่าห์ให้มาเราก็ เต็มที่นะครับ